สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับ วิดีโอในวันนี้ผมจะมาอัปเดตต้นไม้ใหม่ที่ผมซื้อมาและปลูกมาระยะหนึ่ง แต่ยังไม่เคยพูดถึงในช่องนี้นะฮะ ถ้าอยากจะรู้ว่ามีต้นอะไรบ้างก็เชิญรับชมต่อไปได้เลยครับ
Uncle Bank ขา
ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Uncle Bank แล้วก็กดไลค์วิดีโอนี้ให้เป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความที่ต้นไม้ในคลิปนี้เนี่ยมีค่อนข้างเยอะงั้นเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ต้นแรกนะครับ ผมขอเริ่มที่ต้นที่ตรงหน้านี้เลยก็คือต้น นี้นะครับ ต้นนี้ชื่อว่าหน้าวัวเน็กไทนะครับ หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยชื่อว่า Anthurium vitellifolium ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ต้นนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติใครตาม Instagram ผมเนี่ยจะเห็นไปแล้วผมมีทำ Reels ที่เป็นการ unbox ต้นนี้ ผมซื้อมาจากใน Facebook นะครับ กระถางนี้เนี่ยราคาถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะ 500 กว่าบาทนะ ก็จะบอกว่าเป็นต้นหน้าวัวใบที่ปลูกง่ายแล้วก็โตค่อนข้างเร็ว ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยงอกใบใหม่ออกมาแล้วประมาณ 3 ใบ เพราะตอนแรกที่มาเนี่ย ไม่ได้ใบยาวขนาดนี้นะฮะ พอปลูกมาแล้วเนี่ยก็คือใบยาวขึ้น เราก็รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยงองแงนะ ต้นนี้นะครับอยู่ในตระกูลต้นหน้าวัว แต่ว่าลักษณะใบเนี่ยค่อนข้างแตกต่างจากตระกูลแอนทูเรียมอื่นๆเลยนะฮะ จะเห็นจากใน Instagram หรือว่าใน Pinterest ของต่างชาติที่เขาจะเป็นต้นไม้ที่เขาปลูกเอาไว้บนชั้นแล้วใบยาวๆย้อยๆลงมา มันก็คือเจ้าต้นนี้นี่แหละครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็ลองไปหาซื้อมานะครับ กระถางต่อมาเป็นต้นก้านส้มนะฮะ หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดี นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ผมเคยทำการ unbox ไปแล้วใน Instagram นะครับ ก็จะมาอัปเดตว่า น้องเขาเนี่ยตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยมีการเติบโตมากขึ้นนะครับ ตอนที่ผมซื้อมามันมีใบใหม่อยู่ใบหนึ่งแล้วพอมาปลูกเนี่ยใบนั้นมันช้ำก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าการขนส่งทำให้ใบใหม่เนี่ยเกิดการกระทบกระเทือนแล้วก็เสียหายนะฮะ ผมก็ทำการแบบตัดสินใจตัดใบใหม่นั้นทิ้ง แต่เขาก็แทงใบใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยแทงออกมารู้สึกว่าจะประมาณใบนี้นะ ใบใหญ่ใบนี้ ใบนี้ แล้วก็เนี่ยกำลังแทงใบใหม่อีก เป็นต้นที่ดูแลค่อนข้างง่ายนะฮะ ไม่ค่อยงองแง ไม่ค่อยมีปัญหาทางด้านของเรื่องเชื้อราหรือว่าอะไรแบบนี้ ผมจะไม่ค่อยรดน้ำเขาบ่อยมากนะฮะ ให้เช็ควัสดุปลูกเอาว่ามันแบบเริ่มที่จะแห้งถึงจะค่อยรดนะฮะ แต่ข้อเสียของต้นนี้ก็คือว่ากิ่งก้านของเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างสเปะสปะด้วยต้องเอาพวกไม้เนี่ยมาเสียบดามเอาไว้เป็นการดามให้ใบของเขาเนี่ยอยู่ในทรงแบบนี้นะครับ แต่โดยรวมเนี่ยต้นนี้เป็นต้นที่สวยแล้วก็ควรค่ากับการมีเอาไว้ราคาอาจจะสูงนิดนึงนะ แต่ว่าไม่ค่อยงอแงฮะ แนะนำต้นนี้ ต้นต่อมานะครับ ขอเปลี่ยนตระกูลกันบ้างมาเป็นตระกูลอโลคาเซียกันบ้างนะฮะ นั่นก็คือต้นนี้ครับ อโลคาเซีย ซิลเวอร์ดราก้อน นะครับ ถ้าคุณตามผมมาเนี่ยผมเคยพูดปฏิญาณไปแล้วว่าผมจะแบบค่อนข้างเข็ดกับอโลคาเซียนะ เพราะว่าอโลคาเซียนะครับเป็นต้นไม้ที่ชอบดักไรแดงมาก ชอบโดนไรแดงบุกแทบจะตลอดเวลา พอเขาฟื้นตัวมาได้ก็โดนบุกอีกนะครับ ก็เลยมีการงอนอโลคาเซียไปพักหนึ่ง แต่ทีนี้เราไปเจอเจ้าต้นนี้นะ มันก็เลยรู้สึกว่าแบบน่าลองน่าให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ บวกกับผมมี solution ในการกำจัดไรแดงแบบใหม่นะฮะ ก็เลยซื้อมาลองกระถางนี้นะครับผมซื้อมาราคา 550 บาท ก็ มาลุ้นกันว่าเขาจะงอกงามได้ดีแค่ไหนแล้วก็จะโดนไรแดงบุกหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติโดนบุกผมก็จะใช้ solution ใหม่ซึ่งเป็นน้ำผสมกับน้ำยาล้างจานแล้วก็ neem oil เล็กน้อยนะครับเอามาฉีดที่ทั้งหน้าใบและหลังใบอันนี้ผมรู้สึกว่าเป็นการกำจัดไรแดงได้ดีนะปลอดภัยกว่าไอ้คลิปที่ผมเคยทำเป็นคลิปใส่แอลกอฮอล์นะต้นต่อมานะครับก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ชอบมากเลยซึ่งจริงๆแล้วได้ต้นนี้มาก่อนต้นตะกี้นี้อีกนะครับนั่นคือต้นนี้ชวง Alocasia Dragon Scale นะครับต้นนี้เนี่ยบอกเลยว่าสวยมากของจริงคือดูดิ เนี่ย ใบมันเหมือนของปลอมมากเพราะว่าใบเนี่ยมีความเป็น texture ที่ขรุขระแล้วก็ สวยสีเข้มชื่อเนี่ยก็คือบอกแล้วว่าเป็นแบบ Dragon Scale ใช่ไหมครับก็คือเกล็ดมังกรนั่นเองผมซื้อมาในราคา 1,500 บาทนะค่อนข้างสูงทีเดียวตอนแรกอะเขางามกว่านี้นะแต่ว่าผมมาเอาไปใส่ในกระถางเซรามิกที่ใหญ่กว่าตอนที่ซื้อมาเพราะว่าคนขายนะบอกว่า
ถ้าเกิดสมมติเอาไปเปลี่ยนกระถางใบใหญ่กว่านี้เนี่ยงามเลยโตไวอ่ะ
ผมก็เปลี่ยนเสร็จทีนี้เนี่ยก็เลยทำให้รู้ว่ากระถางเซรามิกเนี่ยบางครั้งมันสวยงามแต่ว่ามันปลูกต้นไม้ได้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ต้นนี้เนี่ยมันเกิดการใบเหลืองเล็กน้อยแล้วก็มีการทิ้งใบด้วยนะครับผมก็เลยแบบตัดสินใจ ย้ายเขามาอยู่ในกระถางที่เล็กลงแล้วก็เป็นกระถางพลาสติกดีกว่านะก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คุมการรดน้ำนะครับแล้วก็สังเกตว่าเขาเนี่ย มีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นก็คือว่าเขาไม่ได้เหลืองมากขึ้นแล้วเขาก็ตอนนี้เนี่ย มีการแทงสิ่งใหม่ออกมาอ่ะน่าจะเป็นใบแหละครับตรงโคนต้นนะครับก็เป็นสัญญาณที่บอกว่าเขาน่าจะ happy กับในนี้มากกว่าที่จะอยู่ในกระถางเซรามิกอันนั้นนะครับจบไปแล้วกับอโลคาเซียนะครับชแวง ต้นนี้นะครับเห็นอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่พลูสนิมนะครับต้นนี้นะครับอยู่ในตระกูลฟิโลเดนดรอนนะครับชื่อว่าฟิโลเดนดรอนกีแกสนะครับใบเนี่ยลักษณะมีความคล้ายๆกับเจ้าตัวพลูสนิมนะแต่ว่า ใบเนี่ยมีความใหญ่แล้วก็ยาวกว่านะครับมันจะเหมือนกับมีการห่อๆเหมือนต้นไม้ที่เฉาๆน่ะ จริงๆต้นนี้นะผมปลูกมาสักพักนึงแล้วแล้วมันยาวสูงเลยกว่านี้ไปสักแบบเท่านี้เลยอะแต่ว่าเมื่อ 2-3 วันก่อนมันเกิดพายุเข้ามานะฝนตกแรงมากแล้วพอมาเห็นก็คือตรงเนี้ยหักไปนะก็รู้สึกเสียดายมากเลยนะครับผมก็เอาไปชำเอาไว้ก่อนต้นนี้นะครับจะมีอีกต้นหนึ่งที่คล้ายๆกันชื่อว่า Philodendron melanochrysum นะครับผมก็มีเหมือนกันแต่ตอนนี้เนี่ยกำลังแบบเป็นแท่งอยู่อะคือเขาเกือบตายก็เลยอนุบาลเอาไว้ก่อนก็เลยไม่ได้สามารถเอามาโชว์ไว้ตรงนี้ได้นะครับต้นนี้ผมซื้อมาราคารู้สึกว่าจะ900 990ประมาณนั้นนะ ก็เป็นต้นที่ ไม่ค่อยชอบน้ำมากชอบชื้นๆแต่ว่าไม่ต้องรดน้ำเขาบ่อยคือค่อนข้างที่จะ appreciate ดินที่มีความแห้งเล็กน้อยนะครับผมปลูกเอาไว้ในวัสดุปลูกที่เป็นมะพร้าวสับ 100% แต่บางครั้งเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของใบที่มีการเกิดเชื้อราหรือว่าการช้ำนะครับก็พยายามรดน้ำเขาน้อยๆแล้วก็ใส่ตัวยากันราผมเอาเจ้าไตรโคเดอร์มาเนี่ยมาโรยๆเอาไว้เลยนะครับแล้วก็พอเขาอยู่ตัวแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างโตเร็วเหมือนกันนะครับต้นต่อมานะครับเป็นต้นที่ผมเพิ่งจะซื้อมาไม่นานนี้นะครับก็คือต้นนี้ครับ สแวง เห็นอย่างนี้นะครับอย่าเพิ่งสับสนเป็นต้น Epipremnum นะครับต้นนี้นะครับชื่อว่าต้นสยามมอนสเตอร่านะครับลักษณะใบเนี่ยจะมีความคล้ายๆกับพลูปีกนกแต่ว่ามีความฉีกคือเหมือนกับเอา2ต้นนั้นผสมกันได้ออกมาเป็นต้นนี้นะครับก็ baby form ของเขาเนี่ยหน้าตาเหมือนกับพลูปีกนกเลยแต่พอโตมาแล้วเนี่ยเขาจะมีความฉีกนะครับกระถางนี้ผมซื้อมาราคาหลายตังค์เหมือนกันนะเพราะว่าเขามีฟอร์มที่ฉีกแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงแต่วิธีการดูแลเนี่ยก็ดูแลเหมือนกับพวกมอนสเตอร่าเลยนะครับเราเพิ่งได้เขามาไม่นานมากนะครับก็เลยยังไม่ค่อยรู้จักนิสัยเขาเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยมาดูอัปเดตกันอีกทีนะว่าเขาจะโตไปแค่ไหนครับพอตะกี้นี้มีการเกริ่นถึงมอนสเตอร่านะครับผมขอพูดถึงต้นนี้ที่มีความรักมากเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่แพงที่สุดในคอลเลกชันทั้งหมดของผมเลยนะครับนั่นก็คือต้นนี้ครับ แตงแตงก็คือต้น มอนสเตอร่าไทคอนสเตเลชันหรือว่าไทคอนนั่นเองนะครับตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยเขามีแค่3ใบนี้เองนะ1 2 3แล้วก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างเศร้าๆนิดนึงนะฮะก็ยังไม่เคยเอาออกคลิปวิดีโอใน YouTube เลยกระถางนี้เนี่ยผมซื้อมา 5,500 บาทคือแพงมากที่สุดในบรรดาทุกๆต้นที่ผมมีเลยนะฮะการเจริญเติบโตเนี่ยช้ามากอันนี้คือใบใหม่ที่เขาเพิ่งจะผลิออกมานะครับซึ่งเขาใช้เวลา3เดือนกว่าที่เขาจะมีแทงใบออกมาผมมีการนับเวลาเอาไว้นะตั้งแต่ผมซื้อมาคือช้ามากเลยคือเขาอยู่ในสภาพ3ใบเนี้ยมานิ่งๆเลยนะ3เดือนจนแบบเนี่ยถึงจะมีแทงการเปลี่ยนแปลงแต่ผมมีการ repot เขาจากกระถางที่ซื้อมานะครับมาอยู่ในกระถางที่ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยแล้วก็เปลี่ยนวัสดุปลูกเป็น Aroid Potting Mix แล้วก็ใส่ไว้ในกระถางใสก็จะสังเกตเห็นได้ว่ารากของเขาเนี่ยมีการเดินดีมากเลยนะตั้งแต่ผมเปลี่ยนดินไปก็เป็นที่มาของใบใหม่เนี่ยแหละผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าเขามีการเจริญเติบโตของรากที่ดีขึ้นดูเหมือนกับว่าเขาจะ happy กว่าวัสดุปลูกเก่าของแม่ค้าที่ใส่มานะครับใครที่หลงรักมอนสเตอร่าแล้วมีทุนทรัพย์เนี่ยก็แนะนำเลยนะเพราะว่าใบของเขาเนี่ยสวยมากจริงๆคือแบบใบใหม่ที่ออกมาเนี่ยมันคุ้มค่ากับการรอ3เดือนนะสำหรับผมแต่ถ้าเกิดสมมติออกมาเร็วกว่านั้นก็ดีนะต้นต่อมานะครับคือต้นนี้ครับ Syngonium Tree King นะครับอยู่ในตระกูลซิงโกเนียมแหละซึ่งซิงโกเนียมนะมีหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายลายมากๆเลยนะครับแล้วก็ไปสะดุดกับเจ้าต้นนี้นะครับใบเนี่ยจะมีลายแบบเปื้อนๆแล้วก็เป็นสีออกเงินๆแบบนี้นะฮะก็สวยดีนะครับกระถางนี้เนี่ยเล็กๆที่ผมซื้อมาเนี่ยก็700หรือ750นั่นแหละปลูกมาสักพักนึงแล้วค่อนข้างที่จะโตไม่ได้เร็วมากอาจจะเพราะว่าผมมีการ repot เขาแล้วเกิดการแบบเขาต้องปรับตัวในกระถางนี้นะฮะก็เลยมีการชะงักแต่เขาก็แทงใบใหม่มาให้ผมนะครับสัก2ใบแล้วตั้งแต่ปลูกมาด้วยกันนี้ในระยะเวลาที่อยู่กับผมนั่นนะฮะด้วยความที่ต้นนี้เนี่ยเป็นต้นที่ไม่ได้ใหญ่มากใบก็จะเล็กนะครับแต่พอเขาโตไปกว่านี้เนี่ยใบมันก็จะใหญ่ขึ้นตามอายุครับต้นต่อมานะครับก็ยังอยู่ในตระกูลเดียวกันนะครับต้นนี้ นี่เองเป็นต้นจิ๋วๆนะครับต้นนี้นะครับชื่อว่าต้นออมลายกนกนะฮะก็ลักษณะใบเนี่ยจะมีความคล้ายๆกันแต่ว่าลายของเขาเนี่ยมันจะเป็นเส้นๆตามลายใบนะฮะก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับต้นนี้ก็เช่นกันนะครับเป็นต้นที่มีขนาดเล็กทำให้ใบของเขาเนี่ยยังเป็นจิ๋วๆเบบี้อยู่นะฮะพอมีอายุที่มากขึ้นพอโตขึ้นเนี่ยใบมันก็จะใหญ่ขึ้นตามอายุนะครับก็สวยดีนะสำหรับใครที่ชอบเล่นไม้ใบและที่มีลวดลายนะครับต้นนี้เนี่ยก็สวยเลยทีเดียวนะครับผมซื้อมารู้สึกว่าจะ450หรือไงต้นต่อมานะครับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเคยเห็นในแบบแบมแบมมาในวิดีโอก่อนๆที่ผมวางไว้แถวๆนี้แล้วนะครับนั่นก็คือเจ้าต้นนี้ครับ นั่นก็คือเจ้าบีโกเนียลายจุดนั่นเองนะครับชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยชื่อว่า Begonia maculata ใช่ไหมน่าจะใช่แหละเรียกง่ายๆคือเจ้าบีโกเนียลายจุดนั่นแหละหรือว่าเจ้า polka dot บีโกเนีย polka dot นะฮะซึ่งบีโกเนียเนี่ยเขาจะมีหลักๆ2แบบนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า Rex Begonia กับ Vine Begonia นะครับซึ่งเจ้าตัวลายจุดเนี่ยเป็น Vine Begonia ซึ่งก็คือบีโกเนียที่จะโตขึ้นในแบบแท่งๆเป็นแบบแท่งๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเจ้า Rex Begonia เนี่ยก็จะเป็นบีโกเนียที่แตกออกมาเป็นทรงพุ่มจริงๆเนี่ยผมเนี่ยชอบบีโกเนียเหมือนกันนะแต่ว่าบีโกเนียเนี่ยจะมีความน่ากลัวตรงที่ว่าเขาเหมือนกับเป็นต้นที่มีความอ่อนแอก็เลยแบบยังไม่ค่อยกล้าซื้อมาปลูกมากแต่ว่าก็จากที่ลองปลูกมานะกลับกลายเป็นว่าเจ้าต้นนี้มันปลูกง่ายว่ะคือขอแค่แบบพอดินมันเริ่มที่จะแห้งคือปล่อยให้ดินมันเกือบจะแห้งอ่ะเราค่อยรดน้ำนะครับเราก็อาจจะเอาสเปรย์น้ำมาฉีดใบบ้างเกิดความชื้นไม่พอนะมันจะเกิดปัญหาใบไหม้แบบนี้นะครับอย่างที่เคยพูดไปในวิดีโอก่อนก็คือบริเวณนี้ที่ผมปลูกเนี่ยมันมีลมที่ค่อนข้างโชยมาเยอะตลอดทั้งวันทำให้อากาศตรงนี้เนี่ยมันอาจจะแห้งทำให้ใบเนี่ยมีการไหม้บ้างนะครับแต่ว่าเขาก็มีชีวิตรอดดีนะสำหรับต้นนี้แล้วก็แทงใบใหม่ออกมาให้ผมหลายใบแล้วสารภาพบาปนะครับผมนะเคยเอาเจ้าต้นนี้เนี่ยมาตัดขยายชำแล้วนะครับมันก็เลยสั้นแค่นี้นะสำหรับกระถางนี้ แต่ว่าวิธีการขยายพันธุ์ของเขาเนี่ยก็คือว่าเราตัดข้อเขาครับเนี่ยมันจะมีข้อตรงนี้นะครับก็ตัดหลังใต้ข้อนี้เลยนะแล้วก็เอาไปจุ่มน้ำก็ได้นะแต่ว่าจากที่ผมลองมานะกว่ารากจะงอกออกมานะครับนานมากๆเลยนะผมก็เลยทำการทดลองเอาไปใส่ในสแปกนัมมอสแล้วก็ใส่ถุงอบเอาไว้วิธีนั้นนะครับเป็นวิธีที่ทำให้รากออกมาสูงมากรากหนึ่งงอกขึ้นมาเยอะเลยแต่ผมพลาดตรงที่ว่าพอผมตื่นเต้นว่ารากมันงอกเนี่ยผมก็เลยเอาไปใส่ดินในขณะที่รากเนี่ยมันยังไม่ได้มากพอนะ พอใส่ดินปุ๊บมันก็เลยเน่านะครับดังนั้นนะครับใครที่สนใจที่จะขยายพันธุ์เจ้าต้นบิโกเนียนะครับก็แนะนำว่าให้รากมันออกมาเยอะๆกว่านั้นก่อนนะแล้วค่อยทำการถ่ายโอนจากสแปกนัมมอสไปสู่ดินครับก็จะมีโอกาสที่จะรอดสูงเดี๋ยวผมคงต้องรอให้เขาโตมากกว่านี้ก่อนแล้วค่อยทำการขยายพันธุ์อีกรอบนึงนะครับผมซื้อมาราคาประมาณกระถางละ600นะใช่กระถางละ600ที่ผมซื้อมานะแต่ตอนนั้นที่ผมซื้อมามันเล็กกว่านี้นะนี่คือปลูกมาระยะหนึ่งเป็น 2-3 เดือนแล้วอะต้นต่อมานะครับเป็นต้นที่ผมปลูกมานานแล้วแต่ว่าไม่เคยเอามาออกคลิปเลยแล้วมันก็เป็นต้นไม้ที่อยู่ในตระกูลที่แตกต่างจากทุกๆต้นที่ผมปลูกเอาไว้เลยนะครับนั่นก็คือเจ้าต้นนี้ครับ ต้นนี้นะครับชื่อว่าต้นมาโคเดสนะครับอยู่ในตระกูลกล้วยไม้ดินซึ่ง ใบสวยมากหลายๆคนอาจจะคุ้นกับต้นนี้ถ้าเกิดเห็นใน Instagram ของต่างชาติ หรือว่าพวกคนที่ปลูกต้นไม้ในเทอราเรียมนะครับอาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตากับเจ้าต้นนี้ ในกล้องเนี้ยไม่สามารถเก็บความสวยของเจ้าต้นนี้เนี่ยได้อย่างจริงๆอ่ะของจริงคือไอ้ตรงลายเส้นที่เห็นบนใบเนี่ยนะครับมันเป็น shimmer สีเงิน ซึ่งพอโดนแดดเนี่ยมันจะระยิบระยับอ่ะผมซื้อต้นนี้มาจากใน Shopee นะซื้อเป็นแบบเป็นเหมือนกับเขาเก็บมาสดๆอ่ะแล้วเขาก็ห่อกระดาษมานะครับวิธีการปลูกเนี่ยผมก็ข้างล่างเนี่ยผมใช้เป็นเจ้าตัว Aroid Potting Mix ของผมนั่นแหละแต่ว่าผสมพวกหินภูเขาไฟเข้าไปเยอะๆให้มันโปร่งๆร่วนๆนะครับแล้วก็เอาเจ้าต้นนี้เนี่ยวางลงไปไม่ต้องฝังลงไปลึกนะครับวางแค่ผิวๆแล้วก็เอา sphagnum moss เนี่ยนะครับมาวางโปะๆไว้ข้างบนแล้วก็หลังจากนั้นพอ sphagnum moss มันเริ่มที่จะแห้งเนี่ยก็รดน้ำนะครับไม่ต้องรดให้เยอะมากแล้วก็พยายามอย่ารดโดนใบนะต้นนี้เนี่ยเป็นต้นที่ค่อนข้างชอบแสงผมปลูกมาหลายเดือนแล้วแหละก็ยังอยู่ในสภาพนี้ค่อนข้างโตช้านิดนึงแต่ว่ามันสวยมากจริงอ่ะใครสนใจนะลองไปหา search อยู่ใน Shopee นะครับเดี๋ยวผมใส่ลิงก์เอาไว้ข้างล่างใน info box นะครับสำหรับใครที่อยากจะลองปลูกต้นนี้ต้นต่อมานะครับก็คือต้นนี้ครับเห็นอย่างนี้นะครับอย่าเพิ่งสับสนว่าเขาคือต้นปาล์มนะครับเขาเนี่ยชื่อว่า มือเสือครับฟิโลมือเสือคนน่ะไปตั้งว่าเป็นฟิโลมือเสือแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในตระกูลฟิโลเดนดรอนนะเขาอยู่ตระกูลอะมี อะไรสักอย่างเดี๋ยวผมขึ้นตรงนี้นะครับปลูกไม่ค่อยยากนะครับวิธีการดูแลเนี่ยมันเหมือนกับฟิโลเดนดรอนเลยนะครับก็คือชอบดินที่โปร่งๆแล้วก็ไม่ต้องการน้ำบ่อยๆมากๆคือต้องปล่อยให้มีช่วงที่ดินเกือบๆที่จะแห้งนะครับบ้างแล้วเขาก็จะเจริญงอกงามได้ดีต้นนี้มันจะมีความเลื้อยนิดนึงคือพอเขายาวเนี่ยเขาจะ เลื้อยๆอันนี้ออกมาแล้วก็ค่อยแทงหน่อออกมานะครับสวยดีนะครับไม่ค่อยเห็นใครพูดถึงเท่าไหร่ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองหาดูนะครับผมได้มีการขยายพันธุ์เอาไว้บ้างแต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะโตช้ายังไงใครสนใจเนี่ยก็ลองรอนิดนึงนะครับมาถึงต้นสุดท้ายของคลิปนี้กันนะครับนั่นก็คือเจ้าต้น พาราไซโซครับเจ้าต้นนี้นะครับเป็นต้นที่ ผมเนี่ยก็อยากได้นะแต่มีความแบบลังเลใจที่จะซื้อมาปลูกเพราะว่าราคามันค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็อยากได้มาปลูกเพราะว่ามันจะมีต้นหนึ่งที่ผมคล้ายๆกันแต่ผมแบบเอื้อมไม่ถึงจริงๆผมซื้อมาในราคา 1,500 บาทอ่ะ ตอนแรกนะมีอีกใบหนึ่งนะแต่ว่ามันเกิดการช้ำน้ำมันมีสัญญาณเตือนว่ามันจะรากเน่านะผมก็เลยทำการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางนะครับก็รากเน่าจริงๆแล้วก็ทำการให้มาอยู่ในวัสดุปลูกใหม่ที่มีความโปร่งมากขึ้นก็คือไอ้อันที่ผมผสมเองนั่นแหละเดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับว่าเขาจะเป็นยังไง พอพูดถึงประเพณเลยเขามีการแทงยอดใหม่ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีนะก็อยากจะให้เจ้าต้นพาราไซโซนี้อยู่กับอังเคิลนานๆนะครับถ้าเขาโตกว่านี้เนี่ยใบมันจะใหญ่แล้วก็ยาวนะครับก็ตอนนี้เนี่ยต้นนี้เนี่ยค่อนข้างมีราคาสูงเลยนะครับก็ ก็ใครสนใจเนี่ยก็ลองรีบไปจับจองดูนะก่อนที่ราคามันจะพุ่งทะยานมากกว่านี้ครับจบไปกันแล้วนะครับกับต้นไม้ทั้งหมดที่ผมพูดถึงในคลิปนี้นะครับถ้าผมพูดตรงไหนผิดไปนะครับก็ขอโทษไว้ตรงนี้ด้วยนะครับจริงๆมันก็ยังมีต้นไม้ต้นอื่นอีกนะแต่ว่าเอาเป็นว่าวิดีโอนี้เนี่ยมันยาวแล้วนะครับเอาไว้เป็นวิดีโอหน้าแล้วกันนะก็ถ้าเกิดสมมติว่าหากใครมีคำถามอะไรนะครับสามารถทิ้งคอมเมนต์ลงมาใต้วิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ให้เป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอต่อไปด้วยนะครับจะไปตามผมที่เพจ Uncle Bank Instagram Hi Uncle Bank หรือว่าที่ Instagram Plant by Uncle สำหรับใครที่กำลังมองหาต้นไม้ในราคาน่ารักนะครับเรามาดูกันว่าวิดีโอหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรผมจะพยายามสอดแทรกคอนเทนต์ต้นไม้มาในช่อง Uncle Bank ของผมนี่นะคะหวังว่าเราจะได้เจอกันในวิดีโอหน้านะครับวันนี้ผมขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย